ออกมาเดินเล่นพี่น้องคะ อุ้ยอากาศดีแม่เอาผ้าพันคอมาพี่น้องเอ้ย สวาเด้ออย่างนี้แหละมันจะน็อก <laughs> ออกมาเดินเล่นพัก ลองเดินชิวๆ ไปดูป่ากระเทียมสิว่าจะมีไหม แต่เข้าป่าเขาไม่ได้นะคะไปริมด้านนู้น <laughs> พักตรงนี้เมื่อก่อนที่มาประจำ แล้วมีป่ากระเทียม เดี๋ยวนี้เขาซื้อเป็นของคนบุคคลส่วนตัวแล้วเข้าของเขาไม่ได้นะฮะ <laughs> แต่ว่าจะลอบไปอีกฟากหนึ่ง เนาะ มันจะข้ามฟากมันจะทันป่งหรือยังเนาะเพราะว่าอากาศทางนี้ก็ยังเย็นอยู่เพิ่งจะร้อนมา อาทิตย์นี้เองชมธรรมชาติบรรยากาศอากาศดี ฝรั่งน้อยไป ยุบ <laughs> ประสบปดูป้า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 โตโต ฝรั่งน้อยไปเล่นกับ พี่สาวนะฮะ อีกหน่อยเราก็จะได้ชม ใบไม้เขียวขจีร่มรื่นที่นี่นะคะ ก็จะได้มาดูกบดูเขียดกันพี่น้องคะ <laughs> บ๊ายบาย ฝรั่งยังไม่ได้กินข้าวเลย เดินเล่นแป๊บหนึ่ง แบบชิลๆสองตายาย แล้วก็พูดคุยไปถึงหลายเรื่องราวนะคะยายจ๋าถามสามีว่า <laughs> ที่รักฉันอยู่นี่24 ปีแล้ว24 ปีกว่าๆย่างเข้า25แล้วนะคะ แล้วจะอยู่อีกกี่ปี <laughs> อันนี้พูดตรงๆนะ คนเรานะคะ ความสุขของครอบครัวโอเค เนาะก็คือมีสามีมีลูกและครอบครัวของตัวเองที่นี่นะมันก็ถือว่าโอเค แต่ถามว่าโหยหา กับการอยากกลับไปอยู่เมืองไทยไหม เอาจริงๆก็ยังโหยหาอยู่นะคะ เนาะ สำหรับตัวยายจ๋านะ แต่คนเรามันก็ต้อง ทำใจ นะคะ เลือกเนาะ และก็ ด้วยตามเหตุและผล ปัจจัยความเป็นจริงด้วยนะคะ นี่แหละตรงนี้แหละอีกหน่อยเราจะได้มาดู กบดูเขียดกันพี่น้องค่ะ บรรยากาศ จับเป็ดไปแกงนี่ป่ะปะ <laughs> Pak pe eentje voor eten maken. บาร์บีคิวต้มยำ ลาบเป็ด <laughs> นะคะ โหยหากันกลับบ้านเราเนาะ ถ้าทางบ้านเรา เขาเรียกว่าครอบครัวเรายังมี ความสุข อบอุ่น ไปเรายังได้ความสบายใจไปเรายังได้รอยยิ้มไม่ทะเลาะเบาะแว้งกันมันก็ยังต้อง มันทุกคนแหละบอกเลยว่าทุกคน ก็ยังต้องอยากกลับไปถิ่นฐานเดิมยิ่งยายจ๋านี่โอ้ยคิดฮอดอย่างรู้บ่ คิดฮอดบรรยากาศคิดฮอดอาหาร ตามฤดูกาลพี่น้องคะ อู้ยนกบิน ตามฤดูกาลตอนนี้อย่างเงี้ย อย่างตอนนี้ก็คือ ผักหวานออกและไข่มดแดงออกและ <laughs> นะปีใหม่ช่วงเกี่ยวข้าวหนูนาและอะไรอย่างเงี้ยนะ เขาเรียกว่า คนออกมาไกลก็โหยหาที่จะย้อนกลับไปจุดเดิมจุดเดิมเป็นจุดที่ จุดเกิดจุดที่ไม่เคยลืม จุดที่เรามองว่าวันหนึ่งถ้าเรามีพร้อม แล้วเราจะกลับไปอยู่ตรงนั้น อย่างมีความสุขอันนี้คือความคิดของทุกๆคน แต่ก็เป็นสิ่งที่เสียดายนะคะป้าป้าอักเตอร์ไหม สิ่งที่เสียดายนะคะเพราะว่าพอถึงเวลาจริงๆกลับกลายเป็นว่าเรา ไปไม่ได้เนาะ หวัดดีซะฮี อันเดอร์โบม <laughs> มีคนเดินผ่าน แกซิสเตอร์วีผู้บ่าวเดินผ่าน สู้ๆกันต่อไปพี่น้องขา เที่ยวแบบไม่เสียตังค์เขาเรียกว่ามาเดินพักผ่อน อุ้ยนกแก้วนกแก้ว ใน park มีเวลายามเย็นเพราะอากาศเริ่มเข้าหน้าร้อน ก็จะมืดช้านะคะ ก็จะมืดช้าเนาะ แล้วมาเดิน park อย่างเงี้ยก็จะสดชื่นนะคะทุกคนนี่แหละชีวิตในต่างแดนพูดถึงการเที่ยวไม่ได้วิ่งเข้าเมืองแบบสวยหรูนะก็แล้วแต่คนชอบมันก็จะเป็นจังหวะหนึ่ง นะ ยายจ๋าไม่ค่อย ชอบ ทำวิดีโอใน shop เนาะมันจะมีโลโก้บางอย่างนะ ก็ให้ระมัดระวังเอามาคุยกันต่อ <laughs> ความสุขแบบง่ายๆถ้าเรามีคู่ยังเข้าใจ เนาะไม่ว่าเจ็บป่วยหรือ เกิดอะไรขึ้นพูดคุยกับเขาได้ทุกเรื่อง มันก็สบายใจนี่คือข้อที่ยายจ๋าบอกตัวเองเลยว่ายายจ๋าโชคดีนะคะก็คือพูดได้เต็มปากเราไม่เอาสามีไปแข่งกับใคร ชีวิตที่เราอยู่กับเขามา ความสบายใจมาเป็นที่หนึ่ง เนาะเงินทองหาได้ช่วยเหลือกัน นะคะเขาให้บ้างเราทำบ้าง มันก็เป็นพลังที่อยู่ด้วยกันมา ในจุดปัจจัยจนถึงวันนี้ถ้าปลดล็อก นะอย่างยายจ๋าเนี่ยปลดล็อกที่เลิกห่วงคนอื่น ปล่อยวางนะคะนั่นคือชีวิตของพวกเขา ได้ แบบเนี้ย ก็ถือว่าได้เยอะแล้วนะ ชีวิตเราก็อยู่ได้อย่างสบายแล้วนะคะทุกคน แล้วก็ทุกคนก็ยอมรับความเป็นจริงเพราะฉะนั้นความเข้มแข็งในหัวใจและวางแผน ชีวิต กับการกับพี่น้องครอบครัว พ่อแม่ทางเมืองไทย มันก็ต้องถอยหลังมาแก้ไขที่ตัวเรา นะแก้ไขที่ตัวเราง่ายที่สุดจบที่เราง่ายที่สุด นะสิ่งที่มันยากเพราะตัวเรา ใจไม่แข็งพอนะคะ แล้วเราก็เคยชินกับการให้ เคยชินกับคำว่า เสาหลักเคยชินกับเป็นคนช่วยพอถึงเวลาเขาเอ่ยมา แล้วเราให้ไม่ได้เราก็ทุกข์ใจ ของเราเอง บางครั้งขนาดมีไม่พอพอเราฝืนให้เขาไป เราก็ยิ่งทุกข์เพราะไม่มีเหลือไว้ support ตัวเองนะเพราะฉะนั้นจุดตรงนี้ก็คืออยากให้ทุกคนปลดล็อก ทำใจดีชั่ว ทำควบคู่กันไป คำว่าชั่ว เมียฝรั่งทุกคนเนี่ยบอกเลยนะ ชั่วได้ยังไงอะชั่วตรงไหนอะในเมื่อเป็นผู้ support ทุกๆคน ชั่วในความคิดของคนอื่นตรงที่ว่า เราให้เขาไม่ได้แล้วเขาคิดว่าเราไม่ดีเห็นแก่ตัว ชั่วแล้ว อันนี้เราก็ต้องยอมรับและก็ทำใจ ปล่อยให้เขาคิดแบบนั้นไปนะคะทุกคนจริงๆ <laughs> ถ้า คิดแบบนี้ หรือเราทำแบบนี้มาแต่แรก ชีวิตเมียฝรั่งทุกคนก็คงไม่ต้อง ลำบาก และก็ทุกข์ใจขนาดนี้นะฮะ ตัวเราคนเดียวเชื่อยายจ๋าก็ยังเชื่อนะฮะ ร้อยทั้งร้อย สามีเลี้ยงเมียได้ ในต่างแดนเนาะเลี้ยงลูกได้ไอสิ่งที่เราเหนื่อย การดิ้นรนจนสภาพร่างกายย่ำแย่ก็เพราะอยากมีเงิน เป็นของตัวเองเพื่อที่จะ ช่วยเหลือ support ครอบครัวของตัวเอง ด้วยแรงของตัวเองนะคะ เนาะ เพราะสามีหาให้ไม่ทัน ไม่มีไม่พอ <laughs> ทำไม่ไหวนะคะ คนบางคนทำได้ก็ได้ไม่นานเนาะหลายๆคนสงสารนะถ้าพูดเอาความเป็นจริง คิดถึงมุมของฝรั่ง ต้องมารับผิดชอบ แรกๆเขา happy นะคะเขาโอเคแต่พอนานเข้า power เงินเขาอ่อนแรงลง เขาก็เหนื่อยล้านะคะคนทำงานถึงเขาจะได้งานเงินเยอะงาน ที่เขาทำเขาก็ย่อมอยากได้เพื่อ support ตัวเขาเช่นกันนะคะเพราะว่า เมียและลูกเป็นสิ่งสำคัญ แต่ครอบครัวนั้นก็ยังนับว่า เป็นคนอื่นเนาะในมุมครอบครัวและประเพณีฝรั่งเขาก็ไม่ได้ดูแล ครอบครัวอย่างคนไทยเราด้วยโอ้ยไปแล้วพี่น้อง มีคนเดินมาจ้า คุยไปตามภาษานะ เข้มแข็งนะคะทุกคน แก้ไขที่ตัวเราเบาที่สุดหยุดที่ตัวเองจ้า